สุกี้รสเด็ด สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับอยู่กับป้อมประนอมไร้นะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคม 2566 ตอนนี้เป็นเวลา 23 นาฬิกา <coughs> กับอีก 5 นาทีนะครับ ไลฟ์ตอนดึกๆยังไม่เข้าบ้านนะครับพอดี หิวข้าวนะครับ <coughs> ป้อมประนอมยังไม่กินข้าวนะครับนี่นะครับร้านเด็ด ร้านนี้นะครับ ส่วนมากป้อมประนอมไปกินนะครับร้านที่อร่อยอร่อยนะครับถ้าไม่อร่อยไม่ค่อยกินนะครับเป็นคนอะไรที่กินยากนิดนึง <laughs> นี่ครับตลาดรุ่งเจริญ 5 ทุ่มยังไม่ปิดนะครับ เวลานี้5 ทุ่มนะ เสาร์ ก็ยังไม่ปิดนะครับนี่เจ้าของร้าน หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ เท่าแก่มาวินนะครับไม่อยู่ ถ้าใครอยู่ใกล้นะครับอยู่ บริเวณแถวย่านสาธุประดิษฐ์นะครับอยาก กินข้าวอร่อยแล้วร้านนี้เด็ดนะจริงๆมีเมนูเยอะนะครับโน่นใช่ไหม เมนูเยอะมากนะ อยากแนะนำหลายเมนูอยู่แต่วันนี้จะกินแบบ เรื่องสุกี้นะครับถือว่าขึ้นชื่อของร้านนี้ นะ พ่อค้า หล่อ แม่ค้าสวยนี่ <laughs> นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ทักทายกันได้นะครับอยู่กับป้อมประนอมไรนะครับมากินข้าวกันนะครับใครอยู่ใกล้ก็ มาเด้อมาเด้อ ที่จอดรถก็เยอะเพราะว่า ถ้าเป็นช่วงเวลานี้นะครับจอดรถ น่าจะฟรีนะครับจอดรถบริเวณตรงนู้นนะครับ เลี้ยวเข้ามาตรงสาธุประดิษฐ์ตรงนี้นะครับเนี่ยทางเข้านะครับ สาธุประดิษฐ์แล้วก็ เลี้ยวไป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 เราก็ไปจอดอยู่ตรงนู้น ใครยังไม่ได้กินข้าวครับก็ถ้าอยู่ใกล้ก็มานะมานะ มาเลี้ยงป้อมหน่อย <laughs> ข้าวยังไม่กินเลยนะครับ เลิกจากทุ่มครับ
ก็ค่ะ ก็ล่าอยู่ค่ะแต่ว่ามันเขากล้าขายของแล้ว
อื นี่ครับร้าน มาวินสุกี้ นี่ ของสดๆอร่อยอร่อย นะครับ ตามสั่งแบบนี้ดิ ไม่ได้ลงด่านนะจ้าวันนี้ ทางนี้ดีกว่า ทักทายกันได้นะครับใครยังไม่หลับไม่ได้นอน มาแล้ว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  นี่ครับทีเด็ดของร้าน บอกเลยเหรอครับแซ่บก็ยังไง ไล่สดเลยครับ
เอาเลยลงหน้าจอ
ว้ายดังเลยเหรอเจ้างานนี้ อาหารขึ้นซื้อครับกันขันบ่แซ่บผมมากินนี่ส่วนมากขันร้าน ผมสิกินแต่ร้านเด็ดๆนี่เด็ดๆบอกเลยครับพี่น้อง มาทำตอน
เอาตะเกียบอ่ะ
บ่ นี่ ผมสิมาประจำกินประจำเนี่ยก็สิเป็นสุกี้ครับ นี่เหรอ น้ำสุกี้เขาไง อันนี้แซ่บไปหลีดีบ่ได้ย่องนี่ <laughs> บ่ได้กาโฆษณาดีสิบอกให้ <laughs> บอกให้เด้อนี่บ่ได้แบบ บ่ได้จัดฉากดีบ่ได้อันนี้ดี เลียวๆเลยดีนี่ครับพี่น้อง นี่สุกี้ร้านนี่บอกเลยล่ะ คือกับพี่น้องมา สาธุประดิษฐ์เนาะ สาธุประดิษฐ์นี่ อยู่ตลาดเลยอยู่หน้าตลาดเลยครับนี่ นี่แหละขอมามีร้านเดียวละสุกี้ นี่ พอมานี่ปุ๊บ ปากทางมันว่านี่ปากทางตลาดนี่นี่เห็นมั้นี่ป้ายนี่เมืองเกิ่งอยู่นี่เห็นมั้นี่ หูจักว่าเมืองเกิ่ง <laughs> นี่แล้วก็ขอมานี่ครับสั่ง อาเจไงครับเจไง เถ่าแก่บ่อยู่เถ่าแก่ติดธุระครับ มักหลายกับเติม หน่อยเติมหลายครับ น้ำจิ้มมันเฮ็ดเองนี่แซ่บดิอันนี้ต้องยอมรับเลยล่ะว่า เพิ่นได้สูตรเด็ดครับพี่น้อง นะครับ มากินได้บอกว่าป้อม บอกว่าป้อมมันน้อมบอก นะครับบอกมา อาจจะได้แบบพิเศษพิเศษนะครับ <laughs> ผู้ใดอยู่แถวนี้กับมาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน สุดยอดเลยเด้ ได้ยำ นะ ฟังภาษาไทยเข้าใจบ่ล่ะ เคี้ยวแบบเคี้ยวไม่ค่อยแบบเร็วๆไม่ได้นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้แบบอาการฟันผมไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ บอกเลยพี่น้อง ร้านเนี่ย บ่ผิดหวัง กดปุ่มก็มีเลย มาวินซุกี้ มันตั้งซื้อซุกี้นี่เป็นอาหารแบบ เมนูแบบที่เด็ดของเมืองวิลานจนมันได้ขึ้นซื้อเข้ามาสุกี้จริงๆมีอาหารตามสั่งหลายครับที่มานั่งเมื่อหลังที่มานั่งกินแบบอาหารตามสั่งแบบหลายเมนู <coughs> พูด พวกไหนพูด แต่ว่า ทุกเมนูเพิ่นก็แซ่บครับ เปิดแบบเนี่ยนี่5 ทุ่มนี่5 ทุ่ม4 ทุ่ม 5 ทุ่มไม่กินได้เลยครับพี่น้อง สวัสดี500,000ท่านนะครับ อุ้ยไม่เป็น500,000ท่าน เห็นเลขศูนย์ <coughs> กินแนวห่อนๆครับ เด็กๆมา ทำงานเด็กๆมาผู้ใดอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็แวะมา สมัยก่อนมาลงดานอยู่ แยกสาธุประดิษฐ์กับพี่นุ่มสารยาครับ มวนกุ๊บ คู่มือบ่ค่อยมีแล้ว เพราะว่า หนึ่งรายได้รางวัลนำจับนี่ก็บ่มี สุดยอด เสียอย่างเดียวครับพี่น้อง ผมเคี่ยวแบบ เร็วๆบ่ได้ แต่คอยกินนั่นไงนะ โอ้อยากให้พี่น้องกินนะครับ กินด่างหนากันเนี่ย ยังที่ปากอ่ะ ขันยุพระรามสองก็อยากกินก็บอกผมเนอะ เดี๋ยวผมก็จิเก็บร้านหน่อยดิมันดึกหรอ ขันยุพระรามสองอะทักมาได้เด้อครับที่ซื้อไปฝาก ผมมากินแบบ นี่ มาเด้อพี่น้องเลย แวะมาเด้อ อยู่ใกล้ๆอ่ะ ไม่กินนั่งหนากันนี่ละ ได้หลายปานนี้ตีหนึ่งสิกินเบิดบ่เนี่ย เที่ยงคืนสิเบิดบ่เนี่ย ปกติมาตลาดนี่ ย่ามเว้นนี่มันบางจะหาหม่องจอดรถยากแต่ว่ามันก็จอดพอจอดได้อยู่ครับ ก็ประมาณ4-5 โมง6 โมงนี่ก็มาได้แต่ว่าขันเวลานี่ก็จอดใส่ก็ได้ จอดอยู่ข้างแถวนี้ก็ได้ตำรวจก็จับหรอกเพราะมันบ่มีรถ ตรงไหนอร่อยอร่อยผมก็อยากจะให้ทุกคนนะครับได้ไปกินกัน แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ผมอมลึกอมผลผม อมลึดอมลึดเลย มันเขียวว่าได้มันเจ็บแขว กินอ่างหา เดี๋ยวบ่หลายพี่น้อง ครึ่งทางแล้ว ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว <laughs> โอเคนะ ขอกินของวันพี่น้อง จะ แวะมาได้ครับร้าน อยู่ตลาดรุ่งเจริญ พระราม 3นะครับทุกคน มาเวียนสุกี้นะครับขอกราบลาเพียงเท่านี้ราตรีสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ